มันเห็นป้ายอะชัดแต่คนอะดำมากเลยค่ะ
แสงสี กลางทะเลอันดามันนะ เกาะพะยาม นี่คือแสงสีของเกาะพะยาม อันดามัน
ดูความสนุกกันไปยาวๆเลยนะคะทุกคน
รีสอร์ทที่พัก มันสไตล์ฝรั่ง ทำสไตล์ฝรั่ง รับรองแขกต่างชาติ
คือหาดเขาควายใช่ไหมคะหาดเขาทะลุ
ไม่ใช่ เขาตะลูเขาควายที่เธอไปพักนู่นเลย
อ๋อนี่เขาทะลุเหรอคะ
ใช่ นั่นไง ลอยน้ำลง กลางคืนบรรยากาศกลางคืน เอา เอา เอา
เย่เย่ เย่เย่ เยี่ยมเลย
ไม่ไม่ต้องแอคปล่อยเลยเดี๋ยวคอยแคปเอา ค่อยแคปเอา ถ่ายเป็นวิดีโอแคปเอา
นั่งให้กันก่อนไม่น้องก็ใต้ให้นะ
เอาเลยยังไหมครับ
เปิดเลย
เอามาพ่อนั่นมาวาง
นี่ก็เรียกหาดอะไร
ตรงนี้หินทะลุครับ
หินทะลุ
ไปเราไป เดี๋ยวเดี๋ยวที่ก่อนที่ก่อน ได้น้องกันมาโอเค
พี่ท้ายไหมครับ ไปครับผมท้ายให้ ขึ้นไปเลยครับพี่
Okay, perfect. After
Got a camera?
After them. Yes, behind you.
เอาโพสเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอเค Right here. โอเค
กลางคืนนะมันไม่เห็นวิวทะเลนะเห็นที่ในนี้ตรงนี้เป็นเป็นเป็นสถานที่เขาจัดงานคนเยอะมากคนคนเป็นพันพันคน คนเขื่อคน เกาะแตกเลยจ้ะเยอะมากเยอะมากคนเยอะมาก ใช่ ก็ปีจัดเปรี้ยเลยทางวังนี้ไปอะ สวยมาก
เนี่ยไม่ถ่ายคุณด้วย
นี่ไปยืนเดินมือแจง
ไม่ได้ ถ้าไม่ถ้าไม่ใช้ผีตากล้องเลยก็ไม่ช่วยอ่ะ
จัดไหม
จัดเปรี้ยเปรี้ยปีบอยเอามวกคืนนี้แต่มืดหน้ามืด
เย้
งานนี้ไม่มีต่างชาติไม่มีไม่
ต้องมาต้องมาต้องห้ามพลาดนะคะ เมืองระนอง เกาะพยามต้องห้ามพลาด
สุดยอด
ท่องเที่ยว
สุดยอด เราไปหาของกินกันก่อนนะ
อันนี้เดี๋ยวแม่แม่กำลังอุ่นนะโอเคโอเค
บาร์บีคิวเกาะพะยาม
กินน้ำพิชิตไปไหนแล้ว ตู้ผีเขาไปไหนเนี่ยวะผีคนนึงผีว่าต้องมาต้อง
นั่นเท่าไรอะวะ
ยี่สิบ
ฮะ
อะไรยี่สิบ
ไม่บอลนั่นเท่าไรเลย
ร้อยร้อย
ร้อยหนึ่ง ใส่เป็นรองถ้วยได้ไหมหรือว่าถ้วยเดียว
ได้ค่ะแยกเป็นสองถ้วยได้
อ่าสองถ้วย น้ำเย็นขวดนึงอ๋อเดี๋ยวน้ำเย็นเอาตรงนู้น ยำเป็นสองถ้วยนะ เดี๋ยวมาเอา อ๋อเดี๋ยวไปจ่ายตังค์วะ ของนี่ขายดีมากขายดีมากๆแต่แพงบวกนะ เพราะว่าคนเยอะ
พี่รับอะไรคะ สั่งมาของแล้วนะคะ
คนเยอะมาก
Crowd together. Let the media get the picture and let's go. In the beautiful moment and memory, invite the sun. For her foreigner and in the world. Ranong Province and เกาะพะยาม
เย้ และนี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดงานที่ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามมากๆนะครับผมสมกับความตั้งใจของคณะผู้จัดงานนะครับ ซึ่งจะบอกว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะพะยามของจังหวัดระนองกันมากเลย
ช่วยช่วย เอาหนองจันไปอ่ะ
ไป
จอจอ นั่นไอ้การ
และฉันคงทำได้แค่มอง
มาร่วมเต้นด้วยกัน เปิดจากลงพัทยา
อ่าก็มีช่วงสุดท้ายด้วยนะครับผมมาของจริง
ต้อง ใช่ยิ่งเต้นแต่ยิ่งโชคดีอ่ะเออ
ที่นั่นน้ำตาไหลตายคนดู แม่ไม้ชูมือแม่ไม้ชูมือ
เออ
ลอยลอยลอยเออ เรียนเชิญผู้ใหญ่เต้นผู้ใหญ่ลอยกับเรียนเชิญเรียนเชิญ ผู้ใหญ่ว่าปีนี้
ทุกคนย่อย่อย่อค่อยๆย่อลงย่อลง
เออ
และและอ่ะ
น้องเลี้ยงเสียแล้วเคยห้องประจำฝนตกละมาคำคำจุงควายมาลำละห้า
ตามประเพณีนะฮะเราจะเต้นรำกันทั้งหมดสามเพลงด้วยกัน
เออจัดไป
ควายเดินเล่นยา ที่นั่นน้ำตาไหลตายคนดู ขอบคุณกราบนมัสการขอบพระคุณไปยังครับ หน้าเวทีขอเสียงทีเว้ย
ขอเสียงทีเว้ย
อีกหนึ่งคนงาน
โอ้โห
ติดกระแส ในติ๊กต็อก
เอาวันนี้ใครโสดขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้โหคนโสดเยอะซะด้วย
สองเราก็มารำวงมงเทงมงชมนกกระรวมรำน้องรวมรงรำไปตามเสียงฉิกเสียงกลองใส่สถานจงโมแม่เนื้อทองละด่วนสอนฟอง
โอ้โหสุดยอดมาก
เที่ยวปิดทองเที่ยงละของสามวัน ลืมลงเลยเรียงก็ได้ คือนานเที่ยวงาน
ด้านหลังว่าไงด้านหลัง
เลยสักงาน
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ที่จะไปยอมโซโค
Put your hands up.
ยินดีต้อนรับผู้ใหญ่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะจ๊ะ ขอเสียงวัยรุ่นด้วยลูก โอ้โห วัยรุ่นแถวนี้เมาแล้วใช่ไหมเนี่ย ช่วยฟังรู้ลาหน่อยนะ พี่เอาสนุกไม่กล้าร้องเลย ไม่ร้องดีไหม จับมือไปเรื่อยๆนะ จะกอดเธอให้แน่นเข้าไว้ ไม่ได้รู้ว่ามาจากไหน ไหนใครยังไม่เมาบ้างส่งเสียงหน่อยเหรอ เพลงนี้ขึ้นต้นว่า ฉันเองก็ ไม่เคยเป็นแบบนี้เลยถามคนที่เคยเขาว่ามันคือความรัก พบกันไม่นานแล้วเราก็ห่างหายกันสักพักหันไปทางไหน ก็เห็นหน้าเธอคนเดียว ยิ่งดึกยิ่งเหงาจะกี่โมงก็ยังไม่นอนเมื่อเธอเป็นภาพสะท้อน ในใจช่วยกันจ้า สุดๆ เธอคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเพราะรักคนอื่นไกลๆที่ย้อนมา ไม่เคยเสียดายไม่เคยพูดว่ารักใคร หัวใจเธออายไม่เคยคิดว่า ไปทำเท่าไร ก็เพราะคงรักก็ผิดหวังถึงเขาห่างกันเพิ่งรู้ว่าใจตัวเอง สวัสดี ยิ่งดึกยิ่งเหงา จะกี่โมงก็ยังไม่นอนเมื่อเธอเป็นภาพสะท้อน ในใจช่วยหน่อยจ้ะ เธอ เธอคือความรู้สึกความสุดสุด เธอมันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเพราะรักคนอื่นไกลๆที่ย้อนมา ไหนขอเสียงคนโสดหน่อยเรา แล้วก็คนโสดที่สวยมากๆล่ะ สวัสดี จะกี่โมงก็ยังไม่นอนเธอเป็นภาพสะท้อน ในใจ ช่วยก่อน เธอนั้นคือรักจริงๆก็คงจะรักมาก ทุกคนเหนื่อยหรือยังจ๊ะ ทุกคนเมาหรือยังจ๊ะ ยังได้อยู่เนอะ อ่ะถ้ายังพอมีแรงอยู่ส่งเสียงดังๆหน่อยลูก พร้อมแล้ว One two one two three อีกสองที จะหนาวเหน็บหนาวเพียงใดจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงใดจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป
มองออกไปให้ไกลไปหาคนใหม่ยังมีคนที่ดีกว่า ชีวิตเป็นของเธอเก็บไว้ที่เธอ อย่าเอาฝากไว้กับใคร ปล่อยเขาไป ถึงเขาไม่เต็มใจจะอยู่
อืม
ที่บอกเรา จะเจอจะลืมคนเก่า จะลืมเรื่องราวที่เธอนั้นเคยสัญญา สัญญา เธอว่า แน่นี้ ที่ฉันไม่เคยกันได้ คงแค่จะ อยู่นานนะยายเธอไม่ลา โอ้ สาวโสดเสียงมา เอาจะไปไปทุกคน ไปอยู่ที่ไหน ที่เธอยืนยันต้องหนักลงนะ ว่าสี่ปีจะหวนมาใหม่ยังมีให้ไหล ยังเธอลืมสัญญา ไม่ที่หลอกลวง ถ้าเธอจะลืมคนเก่า จะลืมเรื่องราวที่เธอนั้นเคยสัญญา โอ้